นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย ทำไมอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณของเขา ถึงได้ดูทรุดโทรมขนาดนี้กันล่ะ ทัศนียภาพรอบๆไม่มีสัญญาณของสิ่งมีชีวิตอื่นใดเลย นี่ฉันจะช่วยเขาได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ เอ๋อะไรอะพวกนี้เป็นเศษเสี้ยววิญญาณของเขาอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องรวบรวมมันมาสินะ ไม่ อย่านะ อย่าเพิ่งหายไปนะ แม้ว่าตอนนี้จะไม่รู้ว่าต้องทำยังไง แต่ฉันจะต้องรวบรวมชิ้นส่วนวิญญาณพวกนี้ให้ได้ อะไรอะ เรื่องนี้แปลกมากจริงๆ ทำไมฉันถึงได้รู้สึกทั้งเศร้า แล้วก็ชาในเวลาเดียวกันนะ รู้สึกเหมือนว่าร่างกายถูกพันด้วยเส้นด้ายเล็กๆ หลายพันเส้นเลย นี่มันอะไรกันเหรอเนี่ย ไม่ได้มีแค่ร่างเดียว แต่มีถึงสองร่างเลยเหรอ นี่พอได้แล้ว ไม่ได้นะ ตอนนี้ฉันจะต้องมีสมาธินะ เออเอ้ยสมาธิ เฮ้ย ในที่สุดก็สามารถสลายภาพลวงตาพวกนั้นไปได้สักที ต้องใจเย็นๆนะ ต้องใจเย็นๆ อย่างที่คาดเลย การจะบุกเข้าไปในจิตวิญญาณของคนคนหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ภาพลวงตาอันใหม่มาแล้วอย่างนั้นเหรอ สถานที่นี้นี่มันพังยับเยินโดยสิ้นเชิงเลยนะ ตรงหน้านั่นเป็นหยกแดงขนาดใหญ่ อะไรอะอ๋อ นึกออกแล้ว แกนหลักนี่นะ หากแกนหลักนี้หายไปแล้วก็ เขาคงถูกทำลายแล้วจริงๆ ดีที่มันยังไม่แตกนะ ต้องรีบแล้วล่ะ เออ ที่ว่าต้องรีบนะ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องรีบทำอะไรอะแล้วจะต้องทำยังไงอะฉันจะนำชิ้นส่วนวิญญาณพวกนี้ เข้าไปรวมกับอีลูกบอลใหญ่ๆนี้ได้ยังไงอะใช้ตัวเองเป็นเทปกาวเหรอ เอาละลองดูสักตั้งก็แล้วกันนะ เอาละไม่เป็นไรแล้วนะ อีกไม่นานก็จะฟื้นตัวแล้วล่ะ ทำใจดีๆเข้าไว้นะ นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย พลังรุนแรงมาก นี่มันเป็นภาพลวงตา หรือเป็นเรื่องจริงกันแน่นะ เหตุใดนอกจากความเจ็บปวดแล้วข้าถึงรู้สึกสบาย แล้วก็เย็นมากด้วย ไม่นะ หรือว่านี่จะเป็นสิ่งที่ผู้ฝึกตนเรียกว่าการรวมวิญญาณ คล้ายการบำเพ็ญคู่ นี่ท่าน นี่มันบ้าจริงๆเลยนะ เอ้ย ตายแล้ว แล้วเมื่อกี้ทำอะไรลงไปอะถ้าหากว่าเขาตื่นขึ้นมาแล้วรู้หรอก็ คราวนี้ เขาจะลบวิญญาณของฉันทันทีเลยไหมอะเห็นไหมล่ะเขาบอกเจ้าแล้วว่าจะสามารถทำได้ ตอนนี้อาการของเขาดีขึ้นมากแล้วอะนะ เจ้าเพียงแค่ต้องลองอีกสักสองสามครั้ง แล้วมันก็จะสำเร็จนั่นแหละ อะไรนะจะให้ข้าลองอีกสองสามครั้งเลยเหรอ